บอสเป็นไงบ้างชีวิตช่วงนี้บอส
วันหนึ่งก็คุม
เอาเรื่องอะไรครับ
ชีวิตประจำวันทั่วไป
ก็ คือตั้งแต่ล็อกดาวน์นี่ก็ถ่ายงานยากขึ้นครับเพราะว่าเหมือนต้องขออนุญาต
นอกสถานที่ลำบาก
ไม่ ในสตูก็ต้องขออนุญาตครับล่าสุดเราก็เพิ่งขออนุญาตไปว่าเราจะถ่ายรายการ9คนไม่เกินเพราะเราจำกัดให้มันน้อยที่สุดส่งไปแล้วก็ทางการก็ส่งจดหมายกลับมาบอกว่าขอเหตุผลความจำเป็นในการถ่ายงานช่วงนี้หน่อยนะครับ
ให้ไหม โอ้
ครับผม
<laughs>
แต่ว่าลบออกไปแล้วเขียนว่าไม่มีแดกแล้วครับต้องถ่าย แต่ว่าตอนลบแล้ว
<laughs> ลบไปก่อน
ไม่ได้ enter ไม่ได้ enter ฮะ
ก็นี่มา enter ในรายการเราไง
ครับผม
<laughs>
จดหมาย
อ๋อ
อ๋อเป็นจดหมายเป็นจดหมายเลียสแตมป์แล้วอ่ะเลียสแตมป์แล้วแต่ว่าไม่แปะดีกว่า
ครับผมเขียนแล้วแต่ว่า เรียนสแตมแต่ว่าไม่กล้าจ่าหน้า เอาพูดกันตามตรงก็ถ้าเราจะถ่ายมันก็ได้แหละเพราะว่าเราก็ถ่ายในสตูในบ้านเราแต่ว่าปัญหาคืออยากจะทำให้มันถูกต้องรู้สึกว่าถ้าทำให้มันถูกต้องเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยจะได้ว่าเราไม่ได้เพราะว่าเราขออนุญาตทุกอย่างถูกต้องอะไรเงี้ยคือเราก็เกรงใจคนอื่น
อืม
สบายใจหน่อย
ด้วย
แล้วตอนนี้อะไรที่ยังเดินหน้าต่อได้ในโคตรคูลคอนเทนต์ที่ยัง on air อยู่
ตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าพาโบเนี่ยเป็นเหมือนเสาหลักประคองช่อง
โอ้โห
โอ้โห
ไว้
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ยอด
ปล่อย
ครับ
เพราะ
จอย
ผม
ว่าผมคุยกับแชมป์ senior editor เนี่ยแชมป์บอกว่าตอนนี้พาโบนับแล้วเนี่ยได้ประมาณ90 EP ครับผม
โอ้โห
โอ้ โห เยอะจังวะ
โอ้ไม่เยอะได้ไงคนเฮียเล่นเกมวันละ5ชั่วโมง
เสาหลัก ไอ้เหี้ยตัดได้โอ้โหเป็นเสาหลักของโคตรคูลอยากจะ
ไอ้เหี้ยก็ว่างไง
เสาหลัก
บอกวิสัยทัศน์อะไรไหมเออวิสัยทัศน์
อืม
อยากให้พวกคนที่เคยด่านะครับว่า CEO ลมออกมาขอโทษนะครับให้ออกมาขอโทษ <laughs>
ขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงเหรอ
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าขอโทษธรรมดาให้โพสต์ลงโซเชียลว่าขอโทษ
โคตร
CEO ครับ <laughs>
มาถึงจุดที่มึงเรียกร้องได้แล้วพาโบ
ของจริง
ก็
ถึงเรื่องเกมมาอัปเดตโคตรคูลกับวงการเกมกันดีกว่าแฟนๆรอลุ้นมากว่าโอ๊ตบอกโอ๊ตเคยเป็นพิธีกรรายการเกมเนี่ยจริงจังเลยป่ะการรายการเกม
อืม เออ ถึงไหนแล้ว
ผมเคยเป็นพิธีกรรายการเกมชื่อ
เกี่ยวกับอะไร
Level Up ครับรายการเกมช่วงแรกๆอ่ะตอนนั้นวงการ e-sport ไม่บูมขนาดนี้เลยเฮีย
Level Up ที่เราไปเตะบอลกันป่ะฟีฟ่าป่ะใช่ป่ะ
ใช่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  Voice TV ครับตอนนั้นใช่
ของช่องอะไรแล้วตอนนี้อ่ะกับวงการเกมเขาลุ้นกันว่าเอ๊ะโคตรคูลจะมีสังกัดสตรีมเมอร์หรือเปล่า จะทำเซิร์ฟหรือเปล่า
อืม
จะทำทีม e-sport หรือเปล่าตอนนี้มีอะไรคืบหน้าไหม
มันอยู่ในขั้นตอนการคุยอยู่
อืมอืม
ซึ่งอยากให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างเหมือนกันซึ่งผมรู้สึกว่า
อืม
เราก็อาจจะทำตัวเองเป็นเหมือนกับเอเจนซี่ดูแลน้องๆที่อยากจะเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่โดยการที่ก็
อืม
อืม
offer นั่นนี่นู่นให้แล้วก็ดูแลกันไปเหมือนคล้ายๆค่ายเพลงแต่
อืม
อืม
เป็นค่ายเกมอย่างนี้ดีกว่าส่วนเรื่องเกมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คุยกับอาร์ตอยู่ว่าเราก็อยากจะขยับขยาย ลองทำอะไรที่มันเป็นของเราบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ยังพูดอะไรเยอะไม่ได้เพราะมันก็ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ส่วนอนาคตจริงๆแล้วนะผมคุยกับเพื่อนมาหลายคนเลยคุยกับว่านคุยกับ TJ คุยกับอะไรเงี้ยเราอยากจะผันตัวเองเป็นเหมือนแบบ
อืม
distributor แบบซื้อเกมเข้ามาเปิดเงี้ยเฮียน่าสนใจ
เฮ้ยน่าสนใจอืม
อืม
แต่ปัญหาคือหนึ่งเราบินไปดูงานเกมไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีงานเกมที่เราสามารถบินไปดูได้แล้วก็ไปช้อปปิ้งซื้อเกมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยสองคือก็ต้องลงทุนต้องวัดดวงเหมือนกันเพราะว่าต้องบอกว่าเกมนึงมันไม่ได้ถูก
อืม
อืม
กับการซื้อมาเปิดอ่ะก็อาจจะเป็นหลักสิบทีนี้ก็
อืม
อืม
ต้องช่วยกันเลือกต้องช่วยกันลงทุนก็ผมมองว่า ในอนาคตมันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าเพราะว่าเราเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วเด็กติดเกมอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ
อืมอืม
ก็อยากลองมันไม่รู้มันจะ success หรือเปล่ามันอาจจะเจ๊งก็ได้แต่ว่าน่าจะสนุกที่ได้ลองทำมีแผนจริงๆตอนนี้คุยกับอาร์ตตลอดเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอสิ่งที่อยากทำกับอาร์ตเนี่ยจริงๆก็ผมรู้สึกว่าทำคนเดียวได้อยากสอนให้อาร์ตรู้จักทำงานทำธุรกิจบ้างแบบลองลงทุนลองทำอะไรบ้าง
อืม
จะได้ไม่ภาระ
Thank you
ไม่มีอะไร
อืม
ครับจะได้
<laughs>
ครับ
โอ้ชอบคอมเมนต์นี้มากเลย
ว่า
ทำไมพูดเหมือนพาโบไม่ทำงานเลยครับถ้าจะให้พูดจริงๆงั้นก็ได้อยู่นะ
<laughs>
ขนาดพาโบมาเดินเล่นเกมตอนกลางวันคนยังดู
อืม
5,000 เลยครับเมื่อวันตอนนี้ครับ
<laughs>
โอ้ของจริงไงคือของจริง
ยุคของเขา
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss